มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แม่ทัพวรยศกล่าวทันทีหลังรับมอบตำแหน่งแม่ทัพภาคหนึ่งคนที่ ห้าสิบเก้า หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพภาคที่หนึ่งได้จัดพิธีรับส่งหน้าที่แม่ทัพภาคที่หนึ่ง ระหว่างพลเอกอมฤตบุญสุยาผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกในฐานะอดีตแม่ทัพภาคที่หนึ่งกับพลโทวรยศเหลืองสุวรรณแม่ทัพภาคที่หนึ่ง โดยมีพิธีลงนามในเอกสารรับส่งหน้าที่ณห้องพระบารมีปกเกล้าและทำพิธีส่งมอบธงแล้วก็การบังคับบัญชาแม่ทัพภาคที่หนึ่งณลานณอาคารกองบัญชาการกองทัพภาคที่หนึ่งนะคะโดยมีทหารกองเกียรติยศสามกองพัน พลเอกอมฤตกล่าวว่าตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผมรับหน้าที่แม่ทัพภาคที่หนึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากผู้ใต้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานทุกท่านส่งผลให้ภารกิจต่างๆของกองทัพภาคที่หนึ่งได้รับมอบจากผู้บังคับบัญชาสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีจนเป็นที่เชื่อมั่นของผู้บังคับบัญชาและเป็นที่ยอมรับของประชาชนจึงขอขอบคุณทุกคนสำหรับแม่ทัพภาคหนึ่งคนใหม่เป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถความเป็นผู้นำและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาจึงมั่นใจว่ากองทัพภาคที่หนึ่งภายใต้การนำของแม่ทัพภาคที่หนึ่งนั้นจะมีความเจริญก้าวหน้าเป็นกำลังหลักของกองทัพบกรวมทั้งเป็นกำลังสำคัญในการช่วยเหลือประชาชนและพัฒนาประเทศเพื่อสร้างความผาสุกให้แก่พี่น้องประชาชนและประเทศชาติสืบไป พลโทวรยศกล่าวว่าผมรับหน้าที่นี้ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณกองทัพภาคที่หนึ่งเป็นหน่วยทหารที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณและความไว้วางพระราชหฤทัยจากพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ให้ปฏิบัติภารกิจอันยิ่งใหญ่ในการพิทักษ์ความมั่นคงของชาติและดูแลรักษาพระบรมเดชานุภาพแห่งสถาบันพระมหากษัตริย์ ดังนั้นกองทัพภาคที่หนึ่งจะเป็นกองทัพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างแท้จริงโดยใช้ขีดความสามารถในการพิทักษ์เทิดทูนสถาบันและมุ่งมั่นไปสู่การเป็นกองทัพที่พร้อมรบและพร้อมถวายงานอย่างสูงสุดและขอให้คำมั่นว่ากองทัพภาคที่หนึ่งนั้นจะปฏิบัติตามนโยบายของผู้บังคับบัญชาทหารบกอย่างเคร่งครัดด้วยความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และให้ความสำคัญอย่างยิ่งในการปกป้องอธิปไตยและช่วยเหลือประชาชน ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ